ส้ากุ้งเจ้า หรือว่ากุ้งเต้น หรือว่ายำกุ้งเต้นเนาะ แต่ละคนแต่ละพื้นที่ฮ้องบ่เหมือนกั๋นเจ้า กิ๋นผักตี๋ขึ้นดัง บีบบะนาวใส่ซ้ำหอม ก๋นไปนี่กลิ่นขึ้นดังน้ำลายไหลเลย เดี๋ยวเนี้ยใค่อยากขนาด
จิ้มเลย
จิ้มหมดแล้วอะ
เอาจิ้มเลย
นี่เจ้า ก๋นขลุกขลุกแล้วจิ้มหื้อกำก่อน ดู จับก่อ จางยังพ่อง สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะส้ากุ้งหม้อๆ เจ้า กิ๋นกับข้าวตอนวันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า กุ้งเนาะ เป๋นกุ้งฝอยเต้นสดๆ เลยนะเจ้านี่ ดู ยังดุบดับดุบดับอยู่เลย นี่เจ้า ผักตี้จะใส่ก็จะเป๋นหอมด่วนกับผักไผ่เนาะ เอามาซอยซอยซอย นี่ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในกุ้งนี่เลย ในกุ้งตี้เฮาใส่ก็จะมีจะไคร้ซอย หอมแดงซอย แล้วก็ผักไผ่หอมด่วนนี่นะเจ้า นี่นะ เครื่องเปิ้นเนาะ แน่ อันนี้ก็จะเป๋นพริกลาบเจ้า พริกลาบปรุงสำเร็จใส่ลงไปเลย ถ้าใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ ได้เน่อนี่นะ ตึงแซ่บขนาดนั้นนี่นะ ตามด้วยแป้งหวานเจ้า แป้งหวานหรือว่าอายิโนโมโตะเนาะ ใส่เกลือเล็กน้อยเจ้า นี่เจ้า ละตี้ขาดบ่ได้เลยนะ ตี้แบบหื้อรสมันจัดจ้าน ลำๆ แซ่บๆ นี่ก็คือบะนาวเจ้านี่ ปอกปอกบะนาวแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะบีบใส่ในถ้วยองคลงกุ้งเฮานี่เนาะ ดู ต๋อนนี้นะเจ้า มันจะสาบผักเนาะ ดอก มาเลย บีบมะนาวลงมาเลยเจ้า ดู กิ๋นผักตี๋ขึ้นดัง บีบมะนาวใส่ซ้ำหอม นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะกวนๆ หื้อเข้ากั๋นเลย ดู คลุกเคล้าเข้ากั๋นเลย ส้ากุ้งเจ้า หรือว่ากุ้งเต้น หรือว่ายำกุ้งเต้นเนาะ แต่ละคนแต่ละพื้นที่ฮ้องบ่เหมือนกั๋นเจ้า ตางเหนือเฮาเปิ้นก็จะฮ้องส้ากุ้งเนาะ หม้อๆ ดูเนาะ ก๋นไปนี่กลิ่นขึ้นดังน้ำลายไหลเลย เดี๋ยวเนี้ยใค่อยากขนาด
จิ้มเลย
จิ้มหมดแล้วอะ
เอาจิ้มเลย
จิ้มแล้ว นี่เจ้า ก๋นขลุกขลุกแล้วจิ้มหื้อกำก่อน ดู จับก่อ จางยังพ่อง
จางพริก
จางพริกเนาะ มักเผ็ดอะ จางพริกก็จะใส่อันพริกเพิ่มนะเจ้า ดู โอ้โห ปรุงพริกลาบเพิ่ม นี่เจ้า หลังจากเติมพริกเนาะ บีบมะนาวเข้าไปหื้อหน้อยก็จับแล้วนะ ส้ากุ้งเฮาแบบง่ายๆ บ่มีหยังพิธีรีตองมากมายนะเจ้า ซอยผัก ซอยผัก ซอยจะไคร้ หอมแดง หอมด่วนหยังใส่ปรุงเครื่องหื้ออร่อยละ ดู อื้อหือ